Its security control.
รอมันเดินมารอมันเดินมามันเขกันแล้วมา
Otherwise, it's the stairs.
เขี่ยดิเขี่ยดิเขี่ยดิ <laughs> ไม่แช่ ไม่ต้องกันเลยมั้ง
You can take the elevator down to the vault if you're security control.
มีบอม
เฮ้ยเฮ้ยมันหลบมันหลบ
เฮ้ยเฮ้ยมันจุก
ยี่มันเป็นมวย
They're smarter than we thought.
โอ้โห
Just get to the vault however you can.
ศพมันน่าจะอยู่นิ่งๆนะ และไอ้เพื่อนตรงนี้มันนั่งตรงนี้ เว้ย
ไป เร็ว
เฮ้ยมันติดเชี่ยแล้ววะ
ไม่ไหวแล้ว
พ่อมึงเนี่ย มันติดอะมันมีอะไรไม่รู้อะข้างบนอะไอ้เหี้ยแล้วกูจะทำยังไง อม อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เนี่ย ไม่พี่ผมตายผมตายผมตาย แล้วกัน
เอาไฟไหม้เลยเหี้ย
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ เครื่องไฟไหม้ โอ้ยไอ้ยี่สนิมกินเลยรถ
ลงแรงมันก็มี damage
นี่ต้องนั่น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 
เอาเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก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 
อะไรผมได้ผมได้
ชิบหาย ไม่ก็กดออนไลน์อ่ะ
ไม่คลิก คลิกซ้ายคลิกขวาค้างอ่ะ
เจ็บเจ็บกดออนไลน์อ่ะ
ถ้ามึงเปลี่ยนเป็นมือเปลี่ยนเป็นรูปมืออะ
กดออนไลน์ เหี้ยอะไรวะ
กูว่าแล้ว
กูต้องแปะสกิบวมแน่เลยเหี้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้จิ๊บแม่งเบียดกู เฮ้ยมึงถือเอาพ่อมึงอะถ้ามันระเบิด NPC มันไม่กัน Verify นะเว้ย
รถค่อนข้างเยอะเลย
ไอ้เหี้ยพวกกูอุตส่าห์ไปเอามามึงเอามาเผาเล่น
โคตรเหี้ย
กู พี่เหี้ย
เหี้ยเลยเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ยี่ลูกไวเคิลเหรอ
ไอ้คูเทเวอร์เทเวอร์
ไอ้เทเวอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย